สวัสดีครับ เราอยู่กันใน Identity V นะครับ ในวันนี้ในเซิร์ฟหลักเซิร์ฟปกติมีลูกแก้วลูกใหม่มานะฮะ เป็นตัวละครตัวใหม่เป็น hunter ที่ชื่อว่าพรายน้ำนะครับ นั่นคือเธอคนนี้นี่เองนะฮะ แต่ว่าไม่ต้องแปลกใจไปนะฮะ อันนี้คือไม่ได้เปิดลูกแก้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงหลีกหนีความเค็ม คือถ้าเกิดในเซิร์ฟหลักเปิดลูกแก้วนะครับ แสดงว่าในเซิร์ฟจีนเนี่ยสามารถใช้จิ๊กซอว์ซื้อได้แล้วนะฮะ นี่คือในเซิร์ฟจีนกับตัวละครพรายน้ำนะฮะ ซึ่ง skill ของพรายน้ำเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะฮะ เห็นที่พื้นไหมครับ เวลาเธอเดินไปเธอจะทิ้งเป็นเป็นบ่อน้ำเป็นแอ่งน้ำด้วย เวลาเดินวนครบมาจบกันมันจะกลายเป็นสีฟ้า เมื่อกี้อ่านในคู่มือเนี่ยค่อนข้างงงนิดนึง ต้องมาเล่นจริงดูนะฮะ หลักๆเลยนะฮะหัวใจของพรายน้ำคือการเดินทางนะครับ การเคลื่อนที่ วนรอบ Survivor นะครับ ดูที่ชื่อของ Survive นะฮะยังไม่มีอะไรขึ้นนะครับ พอพรายน้ำเดินวนปุ๊บ เป็นวงน้ำรอบตัว Survive เห็นไหมฮะ มีเปอร์เซ็นต์ขึ้น เมื่อครบหนึ่งร้อยจะโดนไปหนึ่ง damage ฮะ แล้วก็รอประมาณห้าหรือสิบวิจำไม่ได้นะฮะ มันก็จะใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง ครบหนึ่งร้อยเมื่อไหร่ก็จะเป็นอีกหนึ่ง damage นะฮะ คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> จริงๆตีได้นะฮะอ่าตีได้นี่ตีได้ ซึ่งเซอร์ก็วิ่งออกมาได้นะฮะ พอวิ่งออกมาปุ๊บไอเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นมันก็จะลดลงนะครับ ก็หนีไม่ยาก แต่ถ้าเกิดจุกอยู่ในบริเวณวงกลมที่พรายน้ำทำอันนี้เอาไว้ วาดเอาไว้เนี่ยก็อาจจะยากนิดนึง เห็นไหมฮะเปอร์เซ็นต์ลดลงนะครับ ถ้าเกิดอยู่นอกวง หรือว่าวงหายไปฮะ ไอ้วงกลมที่เดินรอบ Survive เนี่ยเป็น passive skill นะฮะใช้ได้ตลอด ไม่ต้องรอ cooldown อะไรทั้งนั้นนะฮะ แต่ว่า Active Skill เนี่ยอันแรกนะฮะ เป็นการปาฉมวกนะครับ ยิ่งกดค้างไว้นานยิ่งปาแรง เมื่อปาไปแล้วเนี่ย จะเป็นการสร้างทางน้ำอยู่ข้างล่างฮะ เราสามารถว่ายตัดได้นะฮะ เพื่อให้มันเป็นวงของมันได้ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ทำให้เป็นวงของมันได้นะฮะ แล้วก็พอฉมวกไม่อยู่กับมือเนี่ยพรายน้ำจะเดินเร็วขึ้น เอ้ยว่ายน้ำเร็วขึ้นนะฮะ ว่ายน้ำไม่ได้สิ ว่ายอากาศนะครับ เป็นการแหวกว่ายอากาศเร็วขึ้น แต่ในขณะที่แหวกว่ายอากาศเนี่ยไม่มีฉมวกอยู่กับตัว เราไม่สามารถตี Survive ได้นะครับ เนี่ยฮะปาไปแล้วนะครับ ไม่สามารถตี Survive ได้ แล้วก็รู้สึกว่าจะข้ามหน้าต่างไม่ได้ด้วยนะฮะ อันนี้ใช่ไหม ข้ามไม่ได้นะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งเนี่ย skill ที่สองนะฮะ เราไม่สามารถใช้ได้ถ้ายังไม่ปาฉมวกนะครับ ผมกดแล้วมันไม่ไปนะฮะ เราต้องปาฉมวกไปก่อน ต้องไม่มีฉมวกอยู่กับมือ แล้วเราจะใช้ skill ที่สองได้นะฮะ จะเป็นการพุ่งไปครับ ชน Survivor นะครับ พอชนแล้วเห็นเปอร์เซ็นต์ข้างบนไหมฮะ ที่น้ำนะครับ จะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความชื้นให้กับ Survivor ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อือ นะฮะ เพิ่มไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โดนอันนี้ไปด้วยเต็มๆ เรียกได้ว่า Survive นี่เวลาเล่นนี่คือต้องดูพื้นด้วยนะว่าอยู่ในวงหรือเปล่า พื้นมีน้ำไหมมีบ่อน้ำไหมนะฮะ ส่วน Hunter จะเล่นยากหรือเปล่า เอามาลองกันดู โอเค โอ้โหใช้หน้าทาว อย่างกว้าง แล้วโอ้โหจุกกันมันเลย อยู่แถวนี้อยู่นี่ไง ผมว่าถ้าเกิดรอให้แบบเซอร์ไวมาอยู่ในวงน้ำเนี่ยเป็นเรื่องยากมากเลย ต้องแบบไล่ปกติอะฮะ เอาเอาเอาไม่ได้ใช้อีกน้ำหอมอ่ะกลับมาที่เดิม เออโดนไปหนึ่ง โอเค คือไม่งั้นก็ต้องแบบจุกวนอะ จุกวนอยู่แถวนี้ อ่ะฮะ อ่ะฉีดน้ำหอมไปข้ามไปกลับไหม เขาเปลี่ยนที่ฮะเห็นไหม งั้นปาไปนู่นก่อนเดินช้ามากเลยอะช้ามากๆ ต้องแบบใช้วิธีการเคลื่อนที่แบบ พุ่งตรงไปข้างหน้า โอเคโอเคเอาสิ เอาสิ โอ้โหมีการแบบอันนี้เราพังได้ไหมพังได้ อ๋อไม่ใช่พังข้าม อืม อืม วางไม่ทันหรอก โดนไปหนึ่ง โอเค เก้าอี้ตรงนี้พอดี วางไป ปีเปอร์ไปมีคนอยู่ไหม เห็นแวบแวบ เห็นแวบแวบ อยู่ไหนกันเอ่ย ยังห้าเครื่องนะฮะอ๋อนี่ไงเพื่อนมาแล้ว ปาไปก่อน เอาไม้คืนมา ใช้น้ำหอมไหมใช่ไหมหรือเปล่าอ๋อหมดแล้วลืมไป ไม่ถอดรหัสกันเลยเหรอ เออ โอเค ไปแล้วหนึ่งเครื่อง อืมสองเครื่องอ้าว อย่ารีบดิเฮ้ยแค่ถามเฉยๆมีคนอยู่ในวงน้ำตรงไหนสักที่หนึ่งนู่นไง ปิปเปอร์ก่อน อยู่ตรงนู้น สองคนเลยฮะ อือฮึ มาช่วยเพื่อน พุ่งไป อืมเบรกไม่ได้ด้วย ไม้มา เก็บหนึ่งก่อน ทันไหม ทันไหม อืมตีไปแล้วนะ เฮ้ย โอเค หลังไม้ไปไหนละ ไปไกลมากไปเร็วมากเขาเดินช้า ปาไปก่อน นะฮะ เดินช้ามากฮะ ต้องแบบ แหวกว่ายไป โอเค โอ้โห เดิน ช้ามากๆ อือหือ อืม โอเค ไปหนึ่งก่อน เพิ่งจะได้หนึ่ง ที่เหลืออยู่ไหน ที่เหลือ ไปอีกหนึ่งเครื่องไหนเนี่ย ตรงนู้น เครื่องนี้ก็ใกล้แล้วฮะ วนก่อนแล้วกัน ทำทางเอาไว้ เครื่องนี้ล่ะ ถ้ามีคนเปอร์เซ็นต์ขึ้นเอานี่ไง อ่ะฮะ โอเค น้ำหอม น้ำหอม อือ กลับมาที่เดิม วางไม้ไหม วางไม้ โดนไปหนึ่ง โดนไปอีกหนึ่ง โอเค ปิปเปอร์ อยู่ไหนกัน มาแล้ว มา มา อ่ะฮะ เอาไง ยังไง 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 ดึงไหม อืม ไป เฟสที่เท่าไหร่ละ ยังอยู่ ยังอยู่ รอปั่นเครื่อง โอ้โห รอปั่นเครื่อง ไม่ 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 เราไม่ตี เรา ตอนนี้แหละ โอเค เหลืออีกหนึ่งเครื่อง ไป สองคน เพื่อนแบบเซ็งเลย <laughs> เดินตัวเปล่าไม่ได้เลยฮะ เดินช้ามาก ช้าจริงๆ นี่ขนาดว่ายน้ำแล้วนะ ขึ้นแมงบนเหรอ ขึ้นแมงบน แล้วแมปกว้างกว้าง ไปไหนละ ลงมาข้างล่าง อ๋อไม่ลง ทางนี้ อือหือ จุกกันตายเลยตรงนี้ แปะก่อน อือหือ ไปนู่น เหมือนเรียก เหมือนเรียก เหมือนเรียกมานี่สิ กำลังไปแล้ว อ่ะฮะ พังไม้ไป ไปไหนละ วนวนวน วนเข้าไป ขึ้นไปข้างบน วนฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพื่อนลงไปแล้ว เห็นนะ เราเห็นนะ โอเค ขอปลาอันนี้ก่อน จะได้แบบไปเร็วๆหน่อย อือฮึ อือฮึ ตอนนี้ก็ตามทันแล้ว ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ น้ำหอมไหม อืม ไปหนึ่งไปหนึ่งวนดีนัก วนดีนัก วนดีนัก ปิปเปอร์หน่อยไหม วนไหมตรงนี้ วนไหม วางไม้ไป วางไม้ไป ขอปลาหน่อย วนวนวน อ่ะฮะ เป็นทางน้ำแล้ว พุ่งชนทีเดียวก็น่าจะล้ม อืม นั่นไง โอ้โห เพื่อนรออยู่จังหวะนี้ แต่ว่าเราตาแดง อาการคันตานิดนึง เดี๋ยวก่อน ปาก่อน อืม ไปไหน ไปทางไหน ไปนู่น ไปนู่น มีปิปเปอร์อยู่ อืม เดี๋ยวสิ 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 มา อืม โอ้ โอเค เก้าอี้อยู่ไหน เพื่อนออกไปแล้ว เก้าอี้อยู่ไกลๆ ได้สามฮะ อืม โอเค ก็ถือว่าใช้ยากนะ คือเราไม่รู้ว่าเราเดินไปตรงไหนแล้วบ้าง ต้องดูพื้น กว่าจะเดินวนได้